เอานะอาจารย์จู้อันนี้อันนี้อาจารย์จู้ เดี๋ยวให้พระยก
พอดีเลย
พระมายกพระมายก
พระพระพระนิมนต์ครับ
อาจารย์
เลยครับ ญาติโยมถอยมาทางนี้เลย
ไหลลงมา
ลูกเต้าขอลวง ขอเคลื่อน
รับตัวรับตัว จับผ้าจับผ้า
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นข้างล่างเลยนะครับ นี่เราเข้ามาอยู่เชี่ยข้างนี้ข้างเดียวออกมาเลย ไปไปแอบรู้ใช่ไหมมันก็จะต้องเคลื่อนไปนั่น
ถอยเลยถอยเลย
นี่
มานี่เลยเลื่อนเลื่อนตรงตรงเลื่อนตรงตรง
พ่อแม่ เอาเข้าใกล้ครับเดี๋ยวจะออกมานี่แล้ว โยมออกมาเลยครับโยม
ยกเลย
ยกเลย ออกมาโยมถอยมาเลยครับถอยออกมาเลย
เดี๋ยวบอกว่า
ถอยออกมาถอยออกมา
ถอยไป
เป็นอาชีพไปเอง
หน้าที่ของโยมออกไปเลย
สังฆาตัวนี้จะไปใส่ใส่อันนั้น
ใส่ใส่ใส่ อาคารบริหารใส่อาคารบริหาร ยกยกสอดเข้าไป ยกแขนขึ้นนั่นแหละพอโอเค ถอยเลยครับให้พระเขาจะได้สอด
เอาทางนู้นถอยดิ
ถอยเลยครับถอยไป
พอพอยกหลวงปู่ขึ้นมาแล้วก็เอาเรือตัวนี้ออกโต๊ะตัวนั้นมาตั้ง
ไม่ ไม่ไม่ไม่สอดเข้าไปเลยครับสอดเข้าไปเลยครับ ยกมาเลยเอาเลยครับเอาเอา ครับ
นิมนต์ครับโยม
อ้าว
จะจู้ครับเดี๋ยว
โยมถอยโยม ดันไว้ดันไว้ โอกาสครับหลวงปู่
โอกาสลูก
ดันเข้ามาดันเข้ามาอาจารย์ก็จับ แต่ผ้าตึงๆ
จัดเลยจัดจัดเลย
ติดไหมติดไหมฮะ
เขาเขาเด็กต้นกลาง
ติดไหม
เนาะได้เสนอแล้วเนาะ
เห็นไหม
ตัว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 อาจารย์เห็นกันแล้วยังกัน
รีบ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 มารีบหน้าเดี๋ยวไปขวามือ
ทั้งคนเกี่ยวกับพวกไหน
เนี่ย
เกี่ยวร่างไหนวะ
พอแล้วพอแล้วติดแล้ว
นะครับตรงนั้น อีกร้อยกันมาเลย
ติดมันติดเหล็กต้องให้ลอกความมันติดเหล็กแล้ว